ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนรู้เรื่องการเงินเยอะ แต่ก็ยังจัดการเงินไม่ได้ดีสักที หนังสือเล่มนี้มีคำตอบ การจัดการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณฉลาดแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณ Highlightory Podcast สาระและเรื่องราวดีๆ กับหนังสือที่เราอยากชวนคุณมาอ่าน
Highlightory Podcast.
สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราอยู่กับหนังสือที่ใครหลายคนพูดถึงเยอะมากในการพัฒนาตนเองและเรื่องการเงินก็คือหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงินโดย Morgan Housel ก่อนจะเข้าเรื่องขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเขาได้ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการจัดการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณฉลาดแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณ ซึ่งพฤติกรรมนี้แหละเป็นสิ่งที่สอนกันยากถึงแม้จะเป็นคนฉลาดก็ตามที แล้วหนังสือเล่มนี้พูดถึงอะไรบ้าง ในหนังสือเขาจะมีทั้งหมด ยี่สิบ หัวข้อค่ะ เราจะหยิบแค่บางหัวข้อที่เราอยากจะนำมาแบ่งปันและนำมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ ไม่มีใครเป็นคนบ้าเรื่องเงิน เราทุกคนเติบโตมากับประสบการณ์และมุมมองเรื่องการเงินที่ไม่เหมือนกันค่ะ สิ่งที่ดูไม่สมเหตุสมผลในสายตาคุณ อาจเป็นสิ่งที่ใช่หรือสมเหตุสมผลสำหรับอีกคน ไม่ใช่ว่าเพราะใครฉลาดกว่าใครนะคะ หรือมีข้อมูลดีกว่า แต่เพราะเราแต่ละคนมีชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์และสิ่งจูงใจที่แตกต่างกัน เราจึงมีมุมมองการตัดสินใจเกี่ยวกับความเสี่ยง เป้าหมาย และผลตอบแทนที่แตกต่างกันค่ะ ไมเคิล แพทริก นักลงทุนคนหนึ่งก็เคยบอกไว้ว่า บางบทเรียนต้องเจอด้วยตนเองถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจทางการเงิน ไม่ว่าถูกหรือผิด มันสะท้อนมาจากประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนค่ะ โชคกับความเสี่ยงเดินคู่กันเสมอ บางครั้งความสำเร็จของเราอาจมีโชคเข้ามาเกี่ยว หรือในทางตรงกันข้าม ความล้มเหลวอาจเป็นแค่ความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ หนังสือเล่มนี้บอกว่าเคล็ดลับในการรับมือกับความล้มเหลว คือการเตรียมตัวให้ดีพอ จนต่อให้เจอเรื่องแย่ๆ คุณก็ยังอยู่ในเกมได้ค่ะ นั่นก็คือให้คุณเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่แย่ พลาดเป้าหมายทางการเงิน คุณก็ยังคงได้อยู่ในเกมต่อไป จนกว่าโอกาสจะเข้าข้างคุณ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การให้ความสำคัญต่อความเสี่ยงพอๆกับโชคที่มีผลต่อความสำเร็จค่ะ และคุณควรให้อภัยตัวเอง และเปิดใจยอมรับเมื่อการตัดสินใจของคุณล้มเหลว ไม่เคยพอ ใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้สึกพอ เพราะเรามักเผลอไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพดานของการเปรียบเทียบทางสังคมนั้นสูงมากจนไม่มีใครเคยทำได้เลย หนังสือแนะว่าเกมนี้ไม่มีวันจบเว้นแต่คุณจะเลือกออกจากสนามเอง ลองถามตัวคุณเองค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้พอแล้วหรือยัง ได้มากับรักษาไว้เป็นคนละเรื่องกัน หาเงินเก่งกับการเก็บเงินเก่งเป็นสองทักษะที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ การหาเงินต้องกล้าเสี่ยงต้องมองโลกในแง่ดี แต่การรักษาความมั่งคั่งต้องรู้จักระวัง ต้องยอมรับว่าทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อิสรภาพเท่ากับความมั่งคั่งที่แท้จริง สิ่งที่เงินซื้อให้คุณได้ดีที่สุด ไม่ใช่รถ ไม่ใช่บ้านหรู แต่คืออิสรภาพ อิสรภาพที่จะตื่นมาทุกเช้า แล้วเลือกทำในสิ่งที่คุณอยากทำ กับคนที่คุณรัก ในเวลาที่คุณอยากทำ นานแค่ไหนก็ได้ ผู้คนต่างต้องการความมั่งคั่งมากขึ้น เพื่อที่เขาจะได้มีความสุขมากขึ้น แต่ทว่าความสุขเป็นสิ่งที่ซับซ้อน เนื่องจากความสุขของคนเรานั้นล้วนแตกต่างกันค่ะ และสุดท้าย ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น บิลแมนนักลงทุนเคยพูดไว้ว่า ไม่มีอะไรทำให้คุณรู้สึกรวยได้เร็วเท่ากับการซื้อของหรูๆ แต่จริงๆแล้วความมั่งคั่งคือเงินที่คุณยังไม่ได้ใช้ คุณค่าของความมั่งคั่งคือทำให้คุณมีทางเลือก มันคือโอกาสและความยืดหยุ่นในชีวิต เขาได้เปรียบเปรยความร่ำรวยกับความมั่งคั่งเหมือนกับการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายค่ะ ความร่ำรวยก็เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายหนัก เราก็จะควรได้กินอาหารมื้อใหญ่ๆ ในขณะที่ความมั่งคั่งเหมือนการควบคุมอาหารก็คือรู้จักที่จะปฏิเสธที่จะกินอาหารและเผาผลาญแคลอรี่ นั่นก็คือการรักษาความมั่งคั่งได้ต้องมีวินัยและรู้จักพอ ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ต้นแบบความร่ำรวยเราเห็นได้ง่าย แต่ต้นแบบความมั่งคั่งมักจะถูกซ่อนอยู่ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใครจากภายนอก และอย่าลืมตั้งเป้าหมายชีวิตในแบบของคุณด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่มันสอนให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเงิน และการจัดการมันในแบบที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณจริงๆค่ะ และยังมีเนื้อหาอีกหลายหัวข้อที่น่าสนใจในเล่มนี้นะคะ อย่าลืมไปลองอ่านฉบับเต็มกันค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Highlightory Podcast ของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม รับฟัง และการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ